กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการรู้ทันประเทศไทยนะคะ ที่ดิฉันทิ้งคำถามเอาไว้เมื่อช่วงท้ายที่ผ่านมานั้นว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าดูแล้วเนี่ยประชามติมันจะมีทางไปแล้วดูท่าทางมันจะลำบาก คิดว่ารัฐบาลมีทางหนีทีไล่วิธีอื่นอีกไหมคะ อาจารย์มองว่ามีวิธีอื่นอีกไหมคะ
ก็ผมยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนริเริ่ม
อ่าฮะ
เนี่ยที่สองช่องทางเนี่ยว่าจะเป็นทางฝ่ายบริหาร
อ่า
หรือทางฝ่าย นิติบัญญัติ
ค่ะ
หรือว่าโยนกันไปโยนกันมา
อืมก็ทิ้งเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ทิ้งช่วงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคุณอรรถวิทย์มองยังไงคะ
ฮะฮะ
ผมเดาใจถ้าเป็นท่านนายกยิ่งลักษณ์
ลองเดาใจลองเดาใจดู
ถ้าเป็นท่านนายกยิ่งลักษณ์ท่านอาจจะอยากจะถามประชาชนในประเด็นประชามติว่า
อืม
มาตรา 291 เนี่ยอยากให้เขาแก้ไหม
อ่าฮะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นการแก้
อ่า
ถือเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งทั้งฉบับแต่เขาคงไม่พูดตรงๆว่าจะโหวต 50 หรอก
อ่าฮะ อ่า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 ฮะ
เขาจะบอกว่า 291 เนี่ย เขาจะตั้งสสรได้ไหมเห็นควรกับการตั้งสสรเพื่อยกร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเปล่า
ใช้คำนี้ได้ไหมคุณอรรถวิทย์สมมุตินะดิฉันเดาใจว่าเราจะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อความปรองดองได้ไหมคะ
เขาก็ต้องชัดกว่านี้เขาคงต้องชัดว่ามาตรา 291 เนี่ยเพราะว่าศาลตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยมีประเด็นแนะนำมา
ค่ะ อ่า
ว่าถ้าคุณจะโหวตวาระ3คือวาระสุดท้ายเพื่อจะโหวตว่าจะตั้งสสรโทษทีไม่ได้ตั้งสสรโหวตว่าจะให้สสรเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้เนี่ย
อ่าฮะ อืม
ประเด็นนี้ศาลบอกว่าต้องไปถามประชาชนก่อน
อืม
ผมว่าท่านอาจจะตอบท่านอาจจะไปตั้งโจทย์ว่า ไอ้มาตรา 291 เนี่ย ประชาชนเห็นด้วยไหม
อืม
ถ้าจะมีการแก้และมีการตั้งสสรขึ้นมาคณะหนึ่ง
อืม
เพื่อทำการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นทั้งฉบับ
อืม
ถามว่าทำไมผมคิดท่านนายกยิ่งลักษณ์อยากจะถามแบบนี้
อืม
ท่านต้องคิดคำถามนี้เพราะเกมมันไปยาว
อืม
มันต้องมีเวลาปีกว่าแน่นอน
ค่ะ
เพราะไหนจะทำการ แก้รัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จ
อืม
ไหนจะมีการเลือกตั้งสสรให้แล้วเสร็จ
ค่ะ
และไหนจะมีการทำรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จต้องมีปีกว่าแน่ท่านดำรงตำแหน่งมาปีเศษ การที่ท่านจะซื้อเวลาต่อไปอีก ปีกว่าๆปีครึ่ง เพื่อดำรงตำแหน่งสัก2 ปีครึ่งถึง3 ปีเนี่ยผมเชื่อว่า ในขณะนั้นเนี่ยพรรคคงจะมีความเข้มแข็งทั้งทางด้าน นโยบายถ้าไปรอด รวมถึงด้านการเงินของพรรคอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขามองหลายหลาย option เพราะฉะนั้นนายกยิ่งลักษณ์อาจจะเลือกทางแรก
ฮะ
แต่ในทางกลับกันเนี่ยที่ท่านยังพูดไม่ชัดวันนี้ท่านจะยิงเรื่องนี้มาเป็นหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยนะครับ
ฮะ
ผมเชื่อว่ามีปัญหาเรื่องคนรอบข้าง แล้วก็มวลชนอยู่พอสมควร
อืม
เพราะไปปลูกปั่นเอาไว้มากว่ารัฐธรรมนูญ 50 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นผลไม้พิษ
จะแก้
โทษทีเป็นต้นไม้พิษ
ฮะ
อ่า
ต้องเป็นผลไม้พิษอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วทำไมพอถึงเวลาเขาเลือกตัวเองมาแล้ว
ทำไมไม่แก้
ถึงไม่แก้ซะเลย
ฮะ
ก็โดนกดดันเหมือนกัน
ครับ
รวมถึงท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีในรัฐบาลในอดีตเนี่ยที่โดนฟ้องร้องคดีอยู่ ซึ่งคดีอยู่ในศาลเนี่ยวิ่งอยู่ปกตินะครับ
ฮะ
คือถ้าถูกตัดสินเมื่อไหร่ปั้งปั๊บเนี่ย มีปัญหานะครับเพราะเวลาถูกตัดสินแล้วเนี่ยมันพอถูกเข้าคุกไปแล้วเนี่ย เกมหนังมันเปลี่ยนม้วนหนังมันเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดึงเกมยาวแบบวิธีแรก
ค่ะ ยิงยาว
แล้วถ้าเกิดว่าแล้วคนอีกบางคนอื่นที่เขาเกิดมีปัญหาเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีไปเนี่ย ผมคิดว่า แรงกดดันรอบข้างของท่านเนี่ยพยายามจะผลักดันให้ท่านเข้าสู่วิธีที่สอง
อืม
ก็คือว่าอยากจะแก้ ก็คือจะเอารัฐธรรมนูญ50ทิ้งทั้งฉบับไปเลย
ค่ะ
ก็อาจจะต้องมาสู่คำถามที่อาจจะบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้เอาหรือไม่เอารัฐธรรมนูญ 50แล้วถ้าเอาหรือไม่เอาก็เป็นประเด็นย่อยว่าจะเอาประเด็นไหนบ้าง
อืมอืม
ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันมี2วิธีแต่ถ้าถามว่าถามใจนะ
ค่ะ
วิธีการรักษาประเทศบ้านเมืองไว้ต้องเอาวิธีที่1ไว้ก่อน
อืม
คือถามภาพรวมแต่ถ้าถามรายละเอียดปุ๊บเนี่ยนะ
มันจะได้ลดการเผชิญหน้าใช่ไหม
ผมเชื่อว่าตอบโจทย์เพื่อนได้
อืม
แต่ถ้าในระหว่างที่ทำแคมเปญเนี่ยโอ้อาจารย์ ผมว่ามันรุมมาตุ้มแน่
ครับ
อืม
อันที่สองนี่จะหนักครับ
อืม
ครับ
เป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าสมมติดูท่าทางว่าประชามติมันจะไปไม่รอดเนี่ย
ครับ
เอาวิธีแบบคุณเฉลิมได้ไหม ไปดันเรื่องของพรบปรองดองแทนดีกว่าไหมมีความเป็นไปได้ไหมคะ
อ่า <laughs>
<laughs> ทำไมล่ะคะทำไมพูดถึงความคิดคุณเฉลิมแล้วทุกคนขำหมดเลย
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้ที่จะบอกว่าจะทำประชามติเพื่อปลองดองเนี่ยมันก็ตั้งโจทย์ผิดแล้วอะ
ค่ะ
<laughs> ผมว่าถ้าแก้เมื่อไหร่นะเรื่องนี้
อ่าฮะ
คือมันไม่ถึงเวลาที่จะต้องแก้ผมดูนะ
อืม อืม
ว่าเวลามันไม่เหมาะสมเพราะจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกับรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยผมดูว่า 40 เนี่ยแก้ง่ายกว่าเยอะนะเพราะว่าได้มีการเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าเมื่อรัฐธรรมนูญปี
อืม
40 เนี่ยใช้ไปแล้วครบ 5 ปีเนี่ยเสนอแก้ขอแก้ไขได้เลย
ค่ะ แก้ไขได้อ่า
ใช่ไหมฮะอันนี้ไม่ได้เขียนไว้
อ่า
ใช่ไหมไม่ได้เขียนไว้และอย่างหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันก็ไอ้40เนี่ยอยู่เกือบ10 ปีนะ
ค่ะ
ใช่ไหมประมาณ9 ปีเศษๆใช่ไหมผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะแก้นะอาจจะ
19
อืม
แก้เป็นรายมาตราเนี่ยได้แต่แก้ครั้งใหญ่เนี่ยมันต้องให้มีเวลาที่จะ
อืม
implement
อืม
หรือ ลงมือทำกฎหมายลูก
ยังออก
มากมายก็ยังไม่ได้ออกมาเลย
ยังออกไม่หมดเลยใช่ไหมคะ
<laughs>
ผมจำได้
ใช่
ตอ
<laughs>
ไหม
นที่เราเป็น
ออกหมดหรือยังคะต้องถามสส
รัฐบาลคือตอนไปแบบรัฐบาลแน่นอนเป็นต่อจากท่านสมัครท่านสมชายนะครับ
ค่ะ
ตอนผมมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยกฎหมายลูกฉบับนี้เนี่ย
อ่า
ผมนั่งเป็นกรรมาธิการอยู่ด้วยเนี่ยไม่ต่ำกว่าโอ้ผมว่า 4-5 ฉบับนะ
อืม
อ่า
เยอะเยอะมากนะครับ
ครับ
แล้วก็วันนี้ยังออกไม่เต็ม
ก็เนี่ย
ที่เลย
ก็เนี่ยถ้ากฎหมาย
<laughs> ออกไม่หมดเลย
ถ้ากฎหมาย
ถ้ารื้อใหม่หมดนี่ทำกฎหมายลูกกันอีก
ถ้ากฎหมายลูกส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้ออกมาเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่ากฎหมาย
กฎหมายแม่
ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มีการใช้
อ่า
ไปมากน้อยแค่ไหนถูกไหมฮะเพราะว่าการจะใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันมี รายละเอียดที่เราจะต้องออกกฎหมายลูกมาบังคับใช้
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็แสดงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไม่ดีเนี่ยยังใช้ไม่ถึงครึ่งเล่มด้วยซ้ำ
แล้วถ้าจะไปออกพรบปรองดองเนี่ย
ค่ะ
แบบที่ท่านรองเฉลิมว่าเนี่ย
อ่า
ผมว่าหนักเข้าไปอีก
หนัก
เพราะว่ามันไม่ตอบโจทย์ทั้งสองฝ่ายเลยครับ
อืม
มันไม่ตอบโจทย์ทั้งคนเสื้อแดง คือถ้าผมเป็นเสื้อแดงเนี่ยผมอยากรู้ว่า91ศพเนี่ยใครฆ่า
อืม
ผมอยากให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดว่าต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ วันนี้ผมอาจจะปักใจเชื่อว่าสมมุติผมเป็นเสื้อแดงผมอาจจะปักใจเชื่อเป็นอภิสิทธิ์สุเทพ
อืม
แต่ว่าอยู่ดีๆจะบอกว่าอภิสิทธิ์สุเทพรอดเลยนะ
อืม
เราก็ยังแคลงใจอยู่ว่าทำไมก็ญาติเราเสียชีวิต
อืม
ก็ต้องไปพิสูจน์กันให้สุดปลายทาง
ค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดอภิสิทธิ์หลุดหรือสุเทพหลุดก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริง
อืม
แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าถ้าเดินสู่พรบปรองดองเนี่ยคิดให้ดีนะว่า จะเสียฐานเสียงมวลชนคนเสื้อแดงหรือไม่
อืม
หรือคิดว่าจ่ายเงินให้เขาแล้ว
อืม
กี่ล้านนะที่เยียวยาความเสียหายแล้วจะจบกันไปผมเชื่อว่าถ้าผมเป็นญาติคนตายจ่ายให้ผม7
7 ล้าน
ล้านก็ไม่จบ เพราะฉะนั้นตอนนี้โทษกรรมแล้วบอกว่าเคลียร์ไปนะอภิสิทธิ์สุเทพตอนนี้กำลังโดนคดี
เดี๋ยวจะโดนเกือบ
ก็โดน
2,000 คดี
คือมันมี pressure หรือมันมีแรงกดดันมาที่คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าหลังจากโดนไปแล้ว คดี2คดีแรกเนี่ยนะครับ
อืม
นั่นก็แปลว่าท่านต้องรอคิวอีกบานตะเกียงที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเอ๊ะใช้วิธีการแบบนี้
อืม
ให้ DSI ส่งฟ้องส่งฟ้องส่งฟ้องคือจริงๆ DSI เนี่ยเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนเบื้องต้น หรืออัยการเนี่ยเขาสามารถมีความเห็นในการสั่งยุติได้เรื่องได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องยังเดินอยู่แบบนี้เนี่ย ก็แน่นอนเขาก็ต้องโดนเรียงคิว
อืม
เฉพาะแต่เขามาไม่ต้องมาประชุมแล้วครับแค่เขาไปขึ้นศาลเนี่ยผมคิดว่าวันเวลาเขาหมดไปเรียบร้อยแล้ว
ก็หมด อืมแต่วันนี้
อันนี้ถ้าจะกดดันกันแบบนี้เพื่อดันไปสู่พรบปรองดอง
ค่ะ อืม
ผมว่าไม่ตอบโจทย์ทั้งคู่ครับ
อืม
เราก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดการนิรโทษกรรมเรื่องคอร์รัปชัน
อืม
ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ต้องการคนเสื้อแดงเองก็ไม่ต้องการให้เกิดนิรโทษกรรมเรื่อง91ศพเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ถ้าทำไปแล้วเนี่ย อาจจะมีปัญหานะ แต่ว่าก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าพี่น้องเสื้อแดงคิดยังไง
อืม
กับโจทย์เรื่องนี้นะต้องโยนกลับไปถามเหมือนกันว่าเอาไหมพรบปรองดองเนี่ย
ดูท่าทางจะยากนะคะวันนี้มีข่าวออกมาว่าทางบรรดาเสื้อแดงเองเนี่ยก็ไปมีการเหมือนกับเสวนากัน ถามว่าเอ๊ะ ทำไมทหารจะรอดเหรอทั้งที่อยู่ในกระบวนการของสอชเหมือนกัน
คือต้องยอมรับหนึ่งเรื่องว่ากระบวนการต้องเดินต่อแต่เมื่อศาลตัดสินแล้วเป็นกระบวนการใดเนี่ยท่านต้องยอมรับนะ
อืม อืม
เช่นสมมุติว่าการความตายเกิดขึ้นจากอะไร
ค่ะ
และพิสูจน์กันแล้วผมว่าต้องมีการยอมรับคือคนเสื้อแดงเองก็ต้องยอมรับ แล้วต้องยอมรับว่าบางเหตุที่ท่านอยู่หน้างานเนี่ยท่านก็ต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่คราวนี้มันก็ต้องแบบแต่แน่ๆต้องพิสูจน์
อืม
อันนี้ก็เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าไปสู่พรบปรองดองเนี่ย มันไม่ดีทั้งสองฝ่าย
อืม
แล้วก็ประเทศไทยยังอีกนานเท่ากับว่าทำอะไรก็ได้ปลุกมวลชนให้เยอะ
อืม
ตายไม่ต้องรับผิดชอบผมว่าอย่างนี้ไม่ได้
อืมแล้วออกกฎหมายกันมาก็ล้างผิดกันไปก็
ครับ
แล้วในฐานะที่เป็นประชาชนเนี่ยเราจะรู้เท่าทัน เล่ห์เหลี่ยมของนักการเมืองที่ต้องการจะใช้การลงประชามติบังหน้าเพื่อฉีกรัฐธรรมนูญเนี่ยในแง่ของกฎหมายอาจารย์มีอะไรจะบอกพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ในแง่กฎหมายผมก็ดูว่ามันยังไม่มีอะไรรองรับอะถ้าจะนั่นก็ต้องออกกฎหมาย
อืม
ตามกฎหมายบัญญัติเนี่ยเพราะเพื่อจะ implement มาตรา165เนี่ยก็มีอยู่2ทาง
ค่ะ อืม
อย่างที่ผมวิเคราะห์นะครับ
อืม
ในกรณีที่มันติดอยู่ใน วาระ3เนี่ยก็ต้องออกพระราชบัญญัติที่จะออกประชามติในกรณีนายกหรือครม.จะกล้าทำก็ต้องเป็นคนเป็นฝ่ายริเริ่มทางฝ่ายบริหารถูกไหมฮะแต่ผมไม่มั่นใจ
ค่ะ อืม
ว่าเขาจะกล้า
เพราะฉะนั้นท่าทีของประชาชน
ใน ท้ายที่สุดก็เป็นการสับขาหลอกมากกว่าที่จะกลบเกลื่อน หลายหลายเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมดูว่า
อืม
มันมี3เรื่องเนี่ยผมว่าอย่าทำเลยมันหนึ่งไม่ถึงเวลา
ค่ะ
แล้วก็ คือรัฐบาลเนี่ยควรจะทำในสิ่งที่ควร จะต้องทำ
อืม
แล้วทำไมไม่ทำแต่มาทำในเรื่อง ปลองดองนิรโทษกรรมแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย3เรื่องเนี่ยไปทำเมื่อไหร่มันก็เกิด
อืม
ความขัดแย้ง
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วในประเด็นของสสอรรถวิทย์นะคะ มองเรื่องนี้ว่าประชาชนควรจะต้องรู้เท่าทันยังไงบ้างคะ
ก็ติดตามข่าวสารได้เยอะครับแล้วก็ทุกอย่างมันต้องเป็นเหตุเป็นผลกันนะ
อืม
เช่นบอกว่าจะทำประชามติ ก็ต้องบอกว่าจะทำเรื่องอะไร
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีพูดประชามติท่านแล้วก็พูดลอยๆ
อืม
คือท่านนายกนี่ท่านพูดลอยหลายเรื่องมากนะซึ่งผมไม่เข้าใจว่า คือถ้าเกิดว่าทีมที่คิดประเด็นให้ท่านเนี่ย
ค่ะ
เมื่อท่านนายกเปิดประเด็นแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
วันที่1วันที่2มันต้องมีประเด็นตามมาแล้วต้องบอกความชัดคืออะไรไม่ใช่ไปเฟรมคำพูดที่ท่านพูด
อืม
ฮะ
แล้วก็หายไปเลยไม่มีดีเทลอยู่
มีไงคะก็บอกว่าเดี๋ยวมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปรับผิดชอบ
อย่างการตอบการอภิปรายไม่วางใจครั้งหลังสุดเนี่ย
<laughs> แบบนี้ได้ไหม
ฮะ
ผม เป็นผู้แทน2สมัย
อ่าฮะ
แล้วก็อยู่ในช่วงการเมืองที่วุ่นวายในสมัยนี้จนถึงตอนนี้นะครับ
อ่าฮะ
ผมไม่เคยเห็นการอภิปรายไม่วางใจที่ นายกรัฐมนตรีขึ้นอภิปรายแป๊บเดียว
ฮะ
แล้วก็มอบหมายให้คนอื่นตอบ
ครับ ฮะ
อืม
จำได้วันนั้นตอนที่ถามคำถามแรกท่านมาอธิบายเรื่องนโยบาย
ฮะ
ก็วันนั้นท่านพูดดีมากท่านพูดเรื่องนโยบายท่านเป็นยังไงยังไงเสร็จปั๊บ
ค่ะ
แต่พอเริ่มขึ้นประเด็นว่ามีข้อสงสัย1 2 3 4 5 9 10แทนที่จะตอบประเด็นว่าเอ๊ะทุจริตหรือไม่ทุจริต
อืม
ท่านบอกท่านมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตอบแทนท่านทั้งหมด
อืม
ผมไม่เคยเจอนะครับแล้วก็ นายกรัฐมนตรีทุกคนครับเวลามีปัญหา เขาจะให้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่วางใจเนี่ยนะครับ
พาดพิง อ่า
หรือว่าถูกพาดพิงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เอาเอกสารทั้งหมดมาให้นายกรัฐมนตรีดู
อืม
แล้วนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนตอบ แต่ถ้ารัฐมนตรีคนนั้นตอบไม่ได้
ครับ
หลังจากอภิปรายไม่วางใจเสร็จเขาปรับครม.เลย แต่ของนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย
ปรับก่อน
ปรับก่อน
ปรับก่อนพอปรับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอตอนตอบ ก็บอกว่า <laughs> มอบหมายกันไปตอบซึ่งผมก็ไม่เคยเจอแล้วผมบอกว่า กลับมาเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยคือว่าไอ้คนคิดให้ท่านเนี่ย
อ่าฮะ
ว่าบอกว่าให้ท่านพูดว่าท่านเป็นทำประชามติมันก็ฟังดูดีนะ
อืม ค่ะ
แต่มันต้องบอกว่าประเด็นไหนอย่างไงให้รายละเอียดหน่อยผมว่าคนเป็นผู้นำพูดได้นะเรื่องแค่นี้
ฟันธงได้ไหมคะว่าท่าทีแบบนี้แปลว่ามันต้องมี hidden agenda ซ่อนอยู่ จะแก้ให้ใคร แก้แล้วมันจะไปล็อกตัวว่าแก้เพื่อคุณทักษิณหรือเปล่าเราฟันธงแบบนี้เลยได้ไหมคะหรือไม่กล้าพูดตรง
ผมฟันธงได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำประชามติ
ๆอ่า
ก็อาจจะเป็น กลลวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งรับลวงพรางอย่างที่ว่า
อืมอืม
ก็เป็นไปได้
อาจจะเป็นเพียงแค่การทำประชาพิจารณ์
อย่างเสียงดูก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
คือการเปิดให้ประชาชนมีการวิพากษ์วิจารณ์
อย่าง
อืม
ลักษณะเป็นการทำประชาพิจารณ์
ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นลักษณะของการทำประชามติที่ต้องมีการลงคะแนน อาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คราวนี้ก็ต้องดูเพราะท่านนายกพูดชัดนะประชามตินะ
อืมใช่ไหมคะ
ฮะฮะ
เดี๋ยวลองดูหรือท่านพูดผิด
ไม่ <laughs> ไม่น่าจะผิด
เราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู
<laughs> ถ้าสมมติว่า เหมือนกับที่สสบอกว่าถ้าเป็นการแค่ทำประชาพิจารณ์เฉยๆเนี่ยเท่ากับว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็จะเงียบหายไปแบบนี้นายกจะไม่ยิ่งเจอแรงกดดันจากเสือแดงเอ่ยจากคนรอบข้างเอ่ยหรือแม้แต่คนไกลจากดูไบเหรอคะ
ผมเชื่อว่าคนรักท่านมากคือคนพี่น้องเสื้อแดงหรือว่าท่านนายกศิลป์เองหรือคนรอบข้างรักนายกยิ่งลักษณ์แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
แรงกดดันเนี่ยมันมีไหมมันมีแต่มันคงจะไม่ได้เยอะมากที่ท่านจะตัดสินใจไม่ได้
อืม
เพียงแต่ว่า เมื่อท่านยิงออกมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ท่านยิงออกมาแล้วว่าท่านจะทำประชามติเนี่ย
อืมอืม
ผมว่าท่านต้องทำ ถ้าไม่ทำเสียเพราะผู้นำสูงมากผมว่าเรื่องนี้เสียนะถ้าไม่ทำ
ฮะ
อืม
เพราะประกาศออกมาแล้วนี่ใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
จะทำแบบไหนก็ต้องทำ
รู้สึกเอาเข้าครม.ด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามติครมก็คือให้ไปยืดเวลาออกไปอีกอะค่ะอาจารย์เหมือนกับว่า
ฮะ ฮะ ครับ
ครมเองก็ไม่กล้าที่จะไม่กล้าฟันธงไม่กล้าเสี่ยงไง
ก็ไม่กล้าไงก็ที่ผมบอกไง ว่าไม่กล้าริเริ่ม
อืม
ใช่ไหมแล
อืม้
วผมก็ไม่เชื่อว่าทางฝ่ายสส ในสภาเนี่ยก็จะออกกฎหมาย ในวรรคสองเนี่ย
อืม
ที่จะริเริ่มเพราะว่าไอ้
อืม
อะไรวาระสามก็ยังค้างอยู่
ค่ะมันก็จะไป
ถ้าสมมุติจะมันค้างอยู่แล้วต้องการจะหาทางออกโดยอาศัย คำพิพากษาคำวินิจฉัยของตุลาการ ก็จะต้องมาออกกฎหมาย
อืม
เพื่อทำประชาพิจารณ์ผมก็ไม่เชื่อว่าสสจะกล้าริเริ่ม
อืม
คือถ้าเดินตามเฟรมแบบที่เรียกว่าเดินหน้าเข้าสู่ปัญหาเนี่ย รัฐบาลจะอยู่ไม่ครบ2 ปี
อืม
แน่นอนนะฮะตอนนี้รัฐบาลมาปีนิดๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
รัฐบาลเดินเข้าสู่ปัญหารัฐบาลอยู่ไม่ครบ2 ปี ประเด็นคือว่าเขาก็ต้องชั่งเอาว่าเขาพร้อมที่จะดำเนินการเข้าสู่การเลือกตั้งหรือเปล่าสมมติเขาบอกว่าเขาอยู่ได้ปี8 เดือนปี9 เดือน
อืม
แล้วก็พร้อมสำหรับการเลือกตั้งคราวต่อไปเขาเชื่อว่าคนยังเลือกเขาอยู่ เรียกว่าไอ้ประชานิยมของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จมากเนี่ย
อ่า
ถ้าเขาพร้อมผมว่าเขาพร้อมยุบสภาแล้วเดินสู่หน้าสู่การเลือกตั้งกลับมาใหม่อีกครั้งแล้วทีนี้อยากทำอะไรก็ทำไปเต็มที่ไปเลย
อ่า
งั้นอันนี้ต้องอยู่ที่ความเสี่ยงแล้วเพราะวันนี้โจทย์ทางด้านเศรษฐกิจเขาก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์
อืม
อ่า
ค่ะ
คือเหนือสิ่งอื่นใดรัฐบาลยิ่งลักษณ์ต้องตอบความมั่งคั่งความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน
อืม
คือถ้ายังตอบโจทย์นี้ไม่ได้ เขาการที่จะช่วยใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าการที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อพวกพ้องอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ยังเกิดขึ้นได้ยากเหลือเกินแต่ถ้าเกิดว่าความนิยมของเขาเกิดขึ้นจากนโยบายเศรษฐกิจที่ดี ผมว่าอย่างนี้สิ คนอาจใจอ่อน
แต่ว่าตอนแรก
แต่ว่าตอนนี้ผมดูแล้วว่าหนทางยัง อีกไกลเหลือเกินครับยังอีกไกลเหลือเกิน
อืม เพราะว่าตอนแรกมีการเกรงกันว่า ดูตั้งแต่สมัยคุณสมัครมาเนี่ยคิดว่าไม่เป็นไรทำงานไปก่อนแล้วค่อยแก้สุดท้ายแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้มันตั้งแต่ตอนที่เลือกตั้งเข้ามาแล้วก็ได้รับคะแนนนิยมอย่างล้นหลามอยู่ก็คือพยายามจะแก้จริงๆแล้วมีข่าวว่าจะแก้ตั้งแต่ช่วงที่ก่อนจะน้ำท่วมแต่ไม่รู้ว่าเป็นโชคร้ายบนโชคดีหรือเปล่า
มันไม่จริงไม่ใช่มีข่าวครับจริงทำไปหมดแล้วครับ
ทำไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
โหวตรัฐธรรมนูญไปแล้วครับวาระ1วาระ2ถ้าไม่โดนศาลเบรกไว้ก่อนถ้าไม่โดนตุลาการรัฐธรรมนูญเบรกไว้ก่อนเรียบร้อยไปแล้วครับ
อ่า อืม เรียบร้อยแล้วอืม
พรบปรองดอง
อืม
ถ้าไม่โดนเคลี้ยง
อ่า
แฟ้มเข้าไปก็เรียบร้อยอย่างนั้น
ค่ะ
คือทุกอย่างมันเขาทำไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ
อืมอืม
อ่าฮะ
เพียงแต่ว่า
อืม
อ่า
กระบวนการเนี่ย มันถูกขัดขวาง
สะดุด
ค่ะอืม
เขาสะดุดครับ
สะดุดสะดุด
อืม
ที่จริงทำไปแล้วนะครับที่ได้
ฮะ
อืมอืมเพราะฉะนั้น
พูดมาครับ
คือผมเคยมาวิเคราะห์ในรายการนี้ถ้าสมมติผ่านวาระสามนะ มันก็คือใช้กลไกของนิติบัญญัติเนี่ย
ค่ะ
ทำรัฐประหาร
อืมอืม
ทาง ผมเรียกว่า constitutional coup d'etat
ค่ะ
ก็คือการฉีกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
โดยใช้
ถ้าเราเอาเกณฑ์ว่าทุกครั้งที่มีการรัฐประหารเนี่ยมันก็ต้องมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับเก่า
ปรับเก่าอ่าฮะ
ทั้งฉบับแล้วก็มีการร่างฉบับใหม่ขึ้นมา
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยเขาทำ รัฐประหารทางทหารไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องมาทำทาง อาศัยกลไกแล้วก็การอันนี้ก็ผมก็วิเคราะห์ในรายการนี้แหละว่าเป็นการแก้มาตรา
สภา
291 เนี่ยเพื่อที่จะเปิดช่อง ที่ 5 เนี่ย
อืม
มันเป็นการ abuse of legislative power
อืม
เป็นการใช้อำนาจเกิ
อืม
นจากอำนาจนิติบัญญัติในการบัญญัติกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติ
ค่ะ
เพราะในกรณีนี้เนี่ย ถ้าคุณจะเปิดช่องที่5เนี่ยมันเป็นช่องที่สถาปนาอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ย
อือฮึ
คุณก็ต้องไป ขอประชามติยกเลิกฉบับนี้ก่อนไง
อืม
ใช่ไหมถ้าจะขอประชามติยกเลิกฉบับนี้คุณก็ต้อง บอกว่าอันนี้มันมีข้อบกพร่องมีปัญหาตรงไหน
ค่ะ
ที่ใช้ไม่ได้
อืมเพราะฉะนั้นต้องรอดูท่าทีจากทางแล้วก็ความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากนะคะ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ หมดเวลาสำหรับรายการเท่านี้นะคะวันนี้ดิฉันกิติมาธารารัตนกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ